ดังคำพูดที่ว่าเราจะไม่ตัดสินหนังสือทั้งเล่มเพียงแค่ที่หน้าปก แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ บางครั้งสิ่งที่เรียกว่า first impression หรือว่าความประทับใจแรก มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
เหมือนกับการสร้างความประทับใจด้วยการใส่เสื้อผ้าของ Weller PX Weller PX แบรนด์เสื้อผ้าของ Weller Tactical มีเสื้อเท่ๆ หมวกเท่ๆ สไตล์ Tactical ใส่ได้หล่อๆ หาซื้อได้แล้ววันนี้ทั้งออนไลน์และ onsite
เวเลอร์ PX จากเวเลอร์แทคติคอล
ดังเช่นในภาพของประเทศครับ ห้องรับแขกห้องใหญ่ของประเทศ การที่นักท่องเที่ยวต่างชาติจะเข้ามาสัมผัสกับประเทศเรา ที่แรกที่เขาเจอก็คือท่าอากาศยาน หากท่าอากาศยานหรือสนามบินเนี่ยมีการบริการที่ไม่น่าประทับใจ นั่นคือภาพจำและอาจจะเป็นตัวตัดสินไปเลยก็ได้ว่าประเทศไทยเป็นอย่างไรใน EP นี้ครับเราก็จะมาพูดถึงความสำคัญของตัว Critical Infrastructure อีกอย่างหนึ่งก็คือ โครงสร้างพื้นฐานสำคัญยิ่งที่เรียกว่าท่าอากาศยาน ตัวท่าอากาศยานหรือว่าสนามบินเนี่ยนะครับในบ้านเราก็มีคนที่ใช้บริการในทั้งการบินภายในก็ตาม การบินจากระดับ international ก็ตาม ตัวเลขก็เป็นแสนคนต่อวันเช่นกัน นั่นคือตัวขับเคลื่อนหลักด้านเศรษฐกิจ เมื่อเศรษฐกิจดีก็สังคมดี นั่นก็เป็น consequence หรือว่าเป็นลำดับเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว เป็นเหตุเป็นผลธรรมดาตามหลักตรรกศาสตร์อยู่แล้ว และเมื่อที่แห่งนั้นมีคนเยอะๆ และที่แห่งนั้นมีความสำคัญสูง ย่อมเป็นที่หมายปองของผู้ก่อการร้าย ผู้ต้องการที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะส่ง message ส่งข้อความตามอุดมการณ์ของเขา เอาเป็นว่าคนหิวแสงมาก่อเหตุที่สนามบินใช้คำว่าดังแน่นอน ทำให้สนามบินเองเนี่ยก็เป็นเป้าหมายสำคัญของกลุ่มพวกนี้เช่นกัน ตัวผมครับก็ได้รับเชิญเป็นวิทยากรอีกครั้งหนึ่งครับให้กับทาง AOT หรือว่าการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย คราวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของโครงการการเพิ่มขีดความสามารถให้กับท่าอากาศยานด้านการรักษาความปลอดภัย มีการฝึกอบรมกันทั้งสิ้น 2 วันครับ มีผู้ร่วมการฝึกอบรมทั้งหมด 50 คน 2 วันนี้เราทำอะไรกัน ใช้คำว่าภาพรวมๆก็คือการเสริมเขี้ยวเล็บในการฝึกทักษะด้านอาวุธนะไม่ว่าเขาจะใช้อาวุธเป็นระบบใดก็ตาม ตั้งแต่อาวุธถึงตายอาวุธไม่ถึงตาย ไม่ว่าอาวุธนั้นจะเป็นปืนไฟฟ้า ไม่ว่าอาวุธนั้นจะเป็นปืนที่ยิงเป็นกระสุนจริงก็ตาม ใน 2 วันนี้เราก็จะพูดคุยกันนะครับ ภาพรวมๆก็จะเป็น 3 เรื่อง 3 หัวข้อ หัวข้อแรกก็ใช้คำว่า how to shoot ยิงอย่างไร เมื่อยิงอย่างไรได้แล้วก็จะไปสู่หัวข้อ 2 ก็คือ when to shoot ยิงตอนไหน และหัวข้อที่ 3 ก็คือ gun retention จะทำยังไงให้ปืนของเราเนี่ยเป็นปืนที่เราสามารถใช้พร้อมยิงได้ตลอดเวลาจะไม่ใช่เป็นปืนของคนอื่น ก็คือการป้องกันการถูกแย่งปืนนั่นแหละสำหรับ how to shoot เราก็ อันดับแรกเลยก็เรื่องของ safety brief เนาะกฎความปลอดภัยในการใช้อาวุธ แล้วก็ทัศนคติในการใช้อาวุธต่างๆให้ปลอดภัย เมื่อใช้อาวุธได้อย่างปลอดภัยแล้ว จะใช้อย่างไรให้แม่นและเร็ว แล้วก็ไปสู่ของ หลักวิธีการในการฝึกให้ใช้อาวุธ ไม่ว่าจะเป็นปืนไฟฟ้าหรือปืนจริงก็ตามให้เอาออกมาใช้ได้อย่างแม่นยำและมีความรวดเร็ว แม่นยำเพื่อไม่ให้ไปโดนเป้าหมายที่เราไม่ต้องการที่จะยิง ไม่ให้ชาวบ้านโดนลูกหลงอะใช้เร็วก็คือเราใช้ได้ทันเวลาในเวลาที่เราต้องการใช้นั่นคือหัวข้อแรกครับเราก็ฝึกประมาณครึ่งวัน ในอีกครึ่งวันหลังเราก็จะฝึกกันในเรื่องของ when to shoot shoot or don't shoot นะครับจะยิงตอนไหนนั่นเอง เราก็เดิมพันอยู่2อย่างนะเรื่องของคุกแล้วก็โลง ถ้าเกิดเราถึงสถานการณ์ที่เราจะต้องใช้เราไม่ใช้ เราก็จะเข้าไปนอนในโลงแต่ถ้าเกิดว่าถึงเวลาที่เราไม่เหมาะสมที่จะใช้มันแต่เราใช้ก่อน เราก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าคุกนะครับทำยังไงให้เราเอาชนะเดิมพันระหว่างคุกและโลงตอนไหนคือการที่จะใช้อาวุธในจังหวะที่เหมาะสมนั่นก็คือประเด็นที่2ที่เราพูดคุยกัน ก็จบไปอีก1วัน อีกวันหนึ่งก็ใช้เวลาในการฝึกอบรมอยู่ครึ่งวันนะครับ ทำอย่างไรที่ปืนที่เราพกพาไปมันจะไม่ใช่ของคนอื่น จะไม่ให้คนอื่นนำปืนที่เราพกพาไปเนี่ยเอาไปใช้ได้นั่นก็คือเรื่องการ retention นะเรื่องการป้องกันการแย่งปืน นั่นคือภาพรวมๆในการฝึกอบรมในโครงการนี้ครับ ผ่านเวลา2วันนี้ไปถือว่าเป็นอะไรที่แฮปปี้มากนะครับผู้ร่วมการฝึกอบรมให้ความร่วมมือดีมาก แล้วก็ตั้งใจฝึกปฏิบัติมาก มีการถามคำถาม ซึ่งบางคำถามนั้นก็เป็นคำถามที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ร่วมไปด้วยเลย ผลที่ได้รับจากการฝึกอบรมในครั้งนี้ครับ ก็ใช้คาซานเหมือนเดิมแล้วกันนะครับความรู้ที่ผมได้ถ่ายทอด ความรู้ใหม่ที่เขาได้แลกเปลี่ยนขึ้นมานะครับ ต่างคนต่างได้ความรู้ที่มากขึ้น ทักษะนะครับ เรานำความชำนาญของเราไปให้เขา เขาก็ได้ฝึกฝนในทักษะในการใช้อาวุธต่างๆนะครับ ก็สิ่งที่เกิดขึ้น ผมก็ได้ทักษะในการถ่ายทอดเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่ผมสอนเช่นกัน attitude นะครับในการใช้อาวุธให้ปลอดภัย การใช้อาวุธให้ถูกต้องตามจังหวะเวลาอันควร และก็การพกพาอาวุธอย่างปลอดภัย ไม่ให้ถูกแย่งไปนั้นนะ มันก็เป็นทัศนคติภาพรวมๆของเจ้าที่บังคับใช้กฎหมายที่ควรจะเป็นนะครับ ซึ่งทุกอย่างมันก็จะ based on หลักการสิทธิมนุษยชนนั่นแหละ นั่นคือทัศนคติที่เราพยายามที่จะปลูกฝัง แล้วก็เรื่องของความตระหนักรู้ในความสำคัญของตนเองในฐานะคนที่ทำงานด้าน crisis infrastructure เนาะด้าน aviation security หรือว่าเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยด้านการบินเนี่ยเขามีผลกระทบสูงขนาดไหน แล้วนี่เราก็เน้นย้ำให้เป็นการเสริมแรงเสริมพลังให้เขาด้วยว่าเขาสำคัญมากๆ นั่นคือเรื่องของทัศนคติ และเรื่องของ network ตัว N นะครับ ในระหว่างการฝึกอบรมก็มีตอนกลางคืนก็มีงานเลี้ยง โอ้โห นี่คือถือว่าเป็น network building ที่แข็งแรงมากเลย <laughs> ท่านผู้ชมฟังเรื่องราวใน EP นี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ก็ช่วยบอกผมหน่อย ไม่ต้องกังวล อยากจะสื่อสารอะไรกลับมาให้ผมทราบก็พิมพ์พูดคุยกันได้เลย ผมพยายามที่จะอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้ว หากท่านมองว่า EP นี้เป็นประโยชน์ อยากจะให้ข้อมูลเหล่านี้ได้ แพร่กระจายไปสู่ส่วนอื่นๆ ท่านสามารถช่วยผมได้ครับด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเช่นกันหากท่านใดที่ต้องการความช่วยเหลือจากผม อยากให้ผมมีส่วนร่วมกับหน่วยงานของท่าน ขอให้บอกมานะครับ ผมยินดีอย่างยิ่งที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการทำให้ท่านปลอดภัยทำให้สังคมปลอดภัย ร่วมกันทำให้สังคมปลอดภัยไปด้วยกันครับ Make the world a safer place.